หรือว่ามันจัดหมดไปแล้วไอ้อะไรน่ะ โอท็อปอะไรน่ะ โอเคหมดไปแล้ว หมดไปแล้วแล้วก็ เชี่ยเหรอวะ เฮ้ยมีอะไรแตกไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เหยียบอะไรอ่ะอ๋อไอ้อันดำๆนั่นอ๋อ โอ้โหไตห่าเลย แม่รถเป็นรอย ดีหน้ารถไม่เป็นรอย เออ อันนี้ก็คือสภาพของเรา ตอนนี้นะ คือ เนี่ย คือสภาพของ คนที่ขับรถแบบนี้นะก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เวลาซื้ออะไร ไปก็ นี่แหละ แขวนไปเยอะมันไม่มีที่ใส่ ก็คือสโลแกนก็คือเท่ไม่มีจะแดกนะครับ ก็คือ แม่งเท่อย่างเดียวนะครับ ใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่แหละ ก็ต้องไปอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยว ไปหาที่นั่งกินกัน ไอ้เหี้ย โคตรเท่เลยกูไอ้สัส เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย ดูซิว่าเกาะกลางน้ำเปิดหรือเปล่า จะได้ไปนั่งกินกัน ไปนั่งกินข้าวเกาะกลางดีกว่า ถ้าเปิดอ่ะนะ เปิดไหมเนี่ย ไม่เปิด ไม่เปิด นั่งกินไหนดี นั่งกินไหนดีน้อ ไปนั่งกินปตท.เลี่ยงเมืองดีกว่า เท่ปะล่ะ <laughs> ขับไปไหนก็มีแต่คนมอง เป็นยังไงเล่าเออ ใส่ของอะไรไม่ได้เลย เท่ปะล่ะ <laughs> อย่างน้อยกระจกก็มีประโยชน์เหรอวะ <laughs> เออกระจกก็ยังแขวนได้เนาะ มันก็ยังพอมีที่แขวนนี่เหลืออีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งยังไม่ใส่ แขวน <laughs> อย่างเท่เลยกู <laughs> ไม่มีที่แขวนนะครับ ติดไฟแดงอีกครับท่าน เฮ้ยข้าวหกปะน่ะ ข้าวไม่หกนะ <laughs> โคตรเท่เลยครับท่าน เท่ปะล่ะครับท่าน <laughs> อย่างเท่อะครับท่านอ๋อ <laughs> เออ เอียงเยอะไม่ได้เดี๋ยวน้ำหกเดี๋ยวข้าวหก <laughs> เวฟยังแซงอะครับน้องๆ ขับโยโอ